ไผอยากเฮ็ดกับข้าวเก่งไผอยากเฮ็ดกับข้าวแซ่บเข้าไปติดตามรับชมแซ่บอีสานบ้านเฮาครัวยายจิ๋มทาง YouTube เด้อค่ะพี่น้อง พี่น้องก็สิได้เฮ็ดกับข้าวแซ่บ
ค่ะพี่น้องมื้อนี้ยายจิ๋มสิพามาแกงเขียวหวานค่ะพี่น้องค่ะเขียวหวานหมูใส่บะเขือค่ะอ่าเดี๋ยวให้ยายจิ๋มหั่นบะเขือแล้วกันค่ะ ใส่เลือดไปนำค่ะพี่น้องก้อนหนึ่งค่ะ หมูยายจิ๋มตุ๋นไว้แล้วค่ะพี่น้องคะนี่ค่ะ ตุ๋นไว้แล้วค่ะเดี๋ยวเราสิไปแกงกันค่ะ อ้าวตั้งไฟใส่น้ำมันไปจักหน่อยค่ะพี่น้องเอาพริกแกงเขียวหวานลงไปผัดค่ะผัดให้หอมพี่น้องแล้วเราก็จั่งสิมาใส่กะทิจักหน่อยค่ะ จากนั้นเราก็สิมาใส่หมูที่เราตุ๋นไว้ค่ะลงไปค่ะพี่น้องคันผู้ใดสิใส่หมูสดก็ได้เด้อค่ะพี่น้องค่ะต้องเอาไปคั่วให้มัน ใส่กันกับกะทิก่อนค่ะแต่นี่ยายจิ๋มใส่หมูตุ๋นค่ะยายจิ๋มตุ๋นไว้แล้วเนาะค่ะพี่น้องคือเฮ็ดให้มันสุกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เครื่องปรุงยายจิ๋มขึ้นไว้ให้หน้าจอแล้วเด้อค่ะพี่น้อง เนี่ยค่ะก็ใส่ประมาณส่ำนี้ล่ะค่ะพี่น้องค่ะคันบ่ทันได้ถูกปากพี่น้องพี่น้องก็เพิ่มเอาอีกเด้อค่ะ เอาบักเขือสุกแล้วค่ะพี่น้องบักเขือเฮาสุกแล้วเฮาก็สิมาใส่บักพริก เอ่อ ใบบักกูดแล้วก็ โหระพาค่ะพี่น้องเนี่ย ผักชีใบมะกรูดโหระพาลงไปค่ะปิดไฟแล้วค่ะ ขนมจีนเส้นสวยๆพี่น้องยายจิ๋มสิราดขนมจีนค่ะพี่น้องค่ะ กินกับแกงเขียวหวานค่ะ เรียบร้อยค่ะพี่น้องขนมจีนแกงเขียวหวานแซ่บอีสานบ้านเฮาครัวยายจิ๋มมาเด้อค่ะพี่น้อง
สวัสดีค่ะ แซ่บอีสานบ้านเฮาครัวยายจิ๋มมาแล้วค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้ยายจิ๋มแกงเขียวหวานค่ะแกงเขียวหวานหมูพี่น้องหอมหอม ใบบักกูดพร้อม โหระพานำ กินก็ข้าวปุ้นค่ะพี่น้อง มา มึงเนี่ยพูดนะ ตาแซ่บบ่พี่น้อง เอ้ยอ่ะขออนุญาตคนก่อนพี่น้องค่ะ ขออนุญาตคนเข้ากันก่อน เขียวหวานเขียวหวาน สุดยอดเลยค่ะ สุดยอดความอร่อย กินกับข้าวปุ้นพี่น้องเขียวหวานหมู ฮ้อน เพราะว่ายายจิ๋มเห็นฮ้อนๆใหม่ๆเนาะก็เอามาลาดอันข้าวปุ้นเลยพี่น้อง กินมันคั่วกับ จ้าพี่น้อง นะ มื้อนี้ยายจิ๋มก็มากินให้เบิ่งซ้ำนี่ค่ะพี่น้องค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแซ่บอีสานบ้านเฮาครัวยายจิ๋มเป็นกำลังใจให้จิ๋มนำในเด้อค่ะพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนค่ะ สวัสดีค่ะ ร่ำรวยเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวยายจิ๋มก็สินั่งกินต่อค่ะ